อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้แต่ในการต่อดู YouTube นะครับผม beartoon Lengame วันนี้ก็อยู่กันในเกม Let's Build a Zoo เกมสร้างสวนสัตว์ที่เขาเคลมว่าสามารถสร้างสัตว์ได้ถึง 300,000 กว่าชนิดนะวันนี้เราจะมาลองดูกันเมื่อไหร่จะเปิดตัวเต็มก็ไม่รู้ Select Avatar ช่วยบอกผมทีว่า มันต่างกันตรงไหนวะ เอาแล้วกดอะไรไม่ได้เลยเหรอตอนแรกก็กดไปเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปไม่ได้ตั้งเป็น full screen นั้นมันก็เลยเหมือนกับเพี้ยนๆไปนิดหน่อย โอเคครับผมเอาให้เขาให้กดตรงนี้ สร้างอะไรล่ะอ๋อ quest เราให้เรา need animal before you can take เราทำอะไรได้มั่งอ่ะให้เราสร้างหญ้าเนี่ยนะ ทำไมให้เราสร้างหญ้าก่อน คืออะไรเนี่ยทางเหรอ คืออะไรครับเนี่ย ให้เราวาดกรงเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ทางเข้า โอเค อย่างไรต่อล่ะ ตรงนี้อุ้ยอะไรเนี่ยเหล็กตู ไม่เอาอะไรครับเนี่ย มันคือตัวอะไรครับเนี่ยซิดนีย์ซูกระต่าย มาก่อนแล้วกันครับ นี่กระต่ายสองตัวนะ กลับไปสู่สวนสัตว์แล้วก็กด จัดไปมงปังบุลุงปุงเปง อย่างไรต่อล่ะฮึ ให้เราทำอะไร บอก Object ไป Shelter ยังไม่ได้ Water แล้วก็ ทำอะไรอ๋อให้ดู View Object บวก Object ไฟยังไม่ได้ Filter ก็ยังไม่ได้ มีอะไรเอาบวกได้สักอย่าง ดูสัตว์ที่ไหนได้อีกนี่หรอ ทำไมมันมีแต่กระต่ายวะ View Trade อ๋อเราต้องแลกเปลี่ยนเหรอ อ๋ออันนี้คือเราเอาได้เลยเนี่ย เปิดสวนสัตว์กันไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ทั้งสวนมีอยู่แค่นี้แหละครับ กระโดดเย้ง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  เข้ามาเพื่อดูกระต่ายกันนะครับ แม่หาดูกันยากเหลือเกินนะ อยากได้เพิ่มนะ อ่ะ ซื้อไปแล้ว ใส่เพิ่มเข้าไป เสียงดังอ้อ อ้อ อะไรวะเนี่ย เราต้องตั้งร้านค้ามันมีทางไหมผมหาทางอยู่แป๊บนึง ทางเนี่ย เล่นลาดกันอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ ทำวาดทับที่เดิมเนี่ย เสียงแบบ ฟังแล้วอนาถอนาถหรอห้องน้ำไป ดุ้งไป ขยะ ตั้งได้ด้วยเหรอ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย จะ research building เหรอเอาเด็ก4 วันนะ น่าจะได้ตู้อะไรมาสักอย่างนะ เสียงแบบ จ้างมา research ครับ ต้อง มีที่ research ด้วยนะ จ้างต่อยนะ ก็ทำถนนหนทาง อะไรวะ เสียงแบบว่า ฟังแล้วอนาถจัง ฟังแล้วเสียงอนาถจังเลยเสียง คือเสียงกระต่ายจริงเด็ก อะไรวะ ซูแมปว่ะ ตั้งไหนได้วะซูแมป ตั้งนี้แหละซูแมป ใส่แม่งให้หมด ใส่แม่งให้หมด มีอะไรใส่หมด มีอะไรแท็ก ได้โอเค โอเค ทำอะไรครับ ผมจะมี quest ให้ทำด้วยนะ ไหนมีสัตว์อะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมทุกคน จัดไป เทรดได้ไหม ต้องจิกที่อันนี้แล้วก็เทรดเอาวะ จะได้หมาแล้วทุกคน ได้หมาเราก็ต้องทำเพิ่มสัตว์แล้วคุณจะไว้ที่ไหนได้ ไม่ทุกคน เรายังสร้างอะไรไม่ได้เลยเราต้องเตรียมก่อนเหรอ ไม่นะ เราจะเอาทุกอย่างไปลงนี่ตรงนั้นไม่ได้นะทุกคน ม้าไป สวนม้าว่ะ ตู ก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรนะ ผมต้องการม้าใหม่ เอาม้ามาลงใหม่ สามารถทำอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรครับน้ำ การตกแต่งยังกากอยู่นะเขาบอกแล้วยังไงอ่ะจะเลื่อนม้าที่ผมตั้งไว้ยังไม่มาอีกเหรอ อ็อบเจกต์มีอย่างอื่นให้ทำบ้างไหมเนี่ย อยู่ดีๆก็จบวัน อันนี้คือปรับราคาตั๋วได้ด้วยนะ คืออัพแพ้ โอ้โหมันรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ ไอ้เปลี่ยนที่ลงได้ไหม ไอ้นิดเปลี่ยนที่ลง มูเกตเดสทรอย อ้าว นี่คือกระต่ายเพิ่งมาเหรอ อะไรวะเนี่ย งั้นเราทำกรงรอเลยได้ไหม ผมว่านะ จริง รอรูม ไฟไหม้ทุกอย่างข้างหลังอะ ปกปิด ปะแป้ง โบปะผงเป๋งปุ้ยปุ้ย อะไรวะ แต่งไว้ก่อนครับ โดยไม่มีเหตุผลครับผม คือผมอยากจะได้ที่เก็บขยะคนเก็บขยะแต่ว่าผมยังงงอยู่ว่า ทำสวนไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวได้สัตว์ใหม่ มันไม่ happiness กันเลย เนื่องจากไม่มีของอะไรเลย เดี๋ยวตรง shelter ก็ไม่มีตกแต่งก็ไม่ได้ เฮ้ยม้ามาแล้วทุกคน ม้าเอาม้ามา เดี๋ยวเนี่ย for sale โอ้ไป โอ้ไป แล้วตกลงผมจ้างใครได้มั่งเนี่ย นั่นมันช้าจัง อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ มันขยายได้ด้วยอย่างนี้นี่เอง ประเด็นคือตอนนี้ผมยังงงว่าจะ research ยังไง กว่าจะได้ มาจ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาม้า ไปวาดให้เป็นม้าลายเพื่อ bro ไม่เราต้องการม้าลาย ไม่นะ เราไม่ต้องการม้าอย่างนั้นนี่เรามีตังค์เท่าไหร่วะ ถ้าเราซื้ออีกเราไม่มีตังค์เนาะเรามีอยู่500นะทุกคนโอ้โหนี่เราซื้อได้สบายเลยคือเราขายสามารถขยายได้เรื่อยๆนะอ้าว ว่ะผมยังไม่ได้สร้างอันนี้ให้เลยนี่หว่า object โอเคอย่างน้อยก็มีอาหารแล้วทุกคน ลืมให้น้องเขาเลยครับผมได้แต่กระโดดไปโดดมากับเสียงแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย25 คนแล้วโอเค โอ้ มัน 2,000 เลยเหรอรวมแล้วเป็น 2,000 เลยเหรอ หมู เดียวเองเหรอ งง ฮิปโป ฮิปโป ตัดไปดิ ต้องการฮิปโป เอาฮิปโปมาลงตรงนี้ เอาว่ะ เราต้องทำสวนรอครับทุกคน ให้เลย คอลเล็กคืออะไร ไม่มี นี่ล่ะ อ๋อ เพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่อความ ดูเกือบดี Research อ๋อ นี่เหรอ ให้เรา research เราต้องเลือกเหรอ เวน ไอเราก็บอลดีกว่า กดอะไรไม่ได้เลย โอ้โห What นี่เราต้องขนาดนี้เลยเหรอทุกคน อุ้ย ดูเดือดจังวะ นี่เราต้องกดหมดเลยอ่ะ อ้าวหมดแล้ว แล้วผมจะรีเสิร์ชเพิ่มยังไง ผมอยากรู้ ต้องรอเวลาเหรอ อาจจะเป็นไปได้ ตา ผมว่าผมต้องเพิ่มราคาตั๋วว่ะแง เดือดอีกแกรอฮิปโป แล้วก็ผมจะสร้างเพิ่มนะ เมื่อไหร่ผมจะสร้างแบบอื่นได้วะ snack วะ ซื้อขนมกินก็มาผมว่ามัน อาจจะต้องทำทางตรงนี้ให้พนักงาน ใช่ แล้วก็ผมจะทำ กรง ลงสักอันตรงนี้ ปืด ปืด ปืดปืดปัดปัดเนี่ย ตรงใหญ่ งอแล้วก็ผมทำทางให้ อ้าวผมยังไม่ยืนยันเหรอ เวรกรรมกะละมังหางแตก ก็ คือแบบเสียงฟังอนาถอนาถ โอเคผมลืมเลยว่าต้องปิดประตูด้วย ก็ทาง คือมัน นับเป็นทางได้หมดเลยเหรอ โอ้เด็ก ผมแปะได้หมดเลยนะทาง เว้ย แล้วถังขยะผม ทำอะไรกับมันได้มั้ง ฮะ VIP มาถึงที่เราแล้ว ทำไมใครคือ VIP เอาว่ะสายเปย์เหรอ เฮ้ยเจ๋งดิสายเปย์อ่ะ คืออะไรอันนี้ น่าจะที่พักว่ะ ที่นั่งพักที่นั่งพัก ดูแป๊บนึงว่ามีอะไรน่าตั้งบ้าง เอาว่ะ จ่ายตังค์ให้ว่ะ ก็ไม่รู้ว่า ติดไฟไปได้ประโยชน์อะไรนะแต่ก็ติดไปก่อนแล้วกันนะครับ แปะไป เก้าอี้นั่งเหรอเอาว่ะเก้าอี้นั่งก็ต้องมา จริงๆน่าทำถังขยะเพิ่มด้วย ดูก่อนว่ามีอะไรสัตว์อะไรรับได้เพิ่มอีกบ้าง งูเหรอ ไอ้หมูเอาเลยครับเอาเลย ใส่เลยครับใส่เลยครับ Object มี Object แล้วก็ research ที่มันได้ไหมเฮ้ยได้2แล้วทุกคนนี่ผมจะเอาอันนี้ ได้เพิ่ม research ก็ดีนะผมว่า เอามา ผมไม่ได้เอาใช้ไปแล้วเฮ้ยเรามีลูกบอลอ๋อมันต้องรอถูกไหม เอ้ ไปลูกโตไปเด็กๆใส่ไปก่อน เฮ้ยไม่ได้แต่ว่าผมยังผสม ตัวประหลาดไม่เป็น ทำไงอะ ถ้าผมจะผสมอะถ้าผมย้ายแต่ละตัวไปอยู่แปลกๆใช่ไหมอย่างเช่นตัวนี้ไปอยู่นี้ แล้วตัวนี้ ก็มาอยู่นี้ แล้วตัวนี้ ก็ย้ายไปอยู่นี้ เราจะได้สัตว์แปลกๆครับอ่ะ <laughs> ผมอยากรู้อ่ะ ลองดูนะ ไหนๆเราก็ลองแล้วเราก็ลองเล่นให้แบบแปลกๆนะ เห็นมันน่าจะอยู่กันได้หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองวะ ว่ามันอยู่กันได้ น่าจะคิดไปเอง ไม่ได้ โอเคหมูตัวหนึ่ง ย้ายมานี้ yeah staff all room ผมสามารถให้อย่างอื่นได้ไหม อ๋อนี่ไงมันสามารถ ให้อย่างอื่นได้นะ รีเสิร์ชผมให้อาหารอย่างอื่นได้บ้างไหมอันนี้กดยังไม่ได้เพราะว่าผมต้องสร้างอะไรสักอย่างกำลังหาอยู่ที่เกี่ยวกับสถานที่อะไรสักอย่าง เฮ้ยเพิ่งเห็นมีลูกๆแล้ว โอ้ เยี่ยมไปเลย object เราเพิ่มอะไรได้บ้างเนี่ย นอกจากลูกบอลโง่ๆเนี่ย shelter แล้วตกลง อ๋อ shelter ไอ้นั้นแน่เลยที่ผมเพิ่งเห็น โอ้ย research ที่มันเกี่ยวกับสัตว์หน่อยเด็กตรงนี้ก่อนแล้วกันครับต้นไม้เผื่อมันจะมีอะไรน่าสนใจออกมาโอ้โหไม่มี นี่แล้วกันนะ โอ้ ไม่มีอะไรแจ่มๆเลยอะ รู้สึกว่าจะมีอันนี้หรือเปล่าเพิ่มมา อย่าง นี่ไงของเล่น เอาไปดึงกันเถอะทุกคน โอ้อาหาร นี่อาหารล้นเหรอ แล้วตกลงเขาจะเมดกันไหม อ้าวเขาไปเมดกันชาติไหนวะข้างบนนู้น ผมจะสามารถจ้างคนนี้ยังไงอ่ะผมหาที่ building เขาไม่ได้ genetic อะไรเนี่ยมันจะต้องสร้างตึกอะไรสักอย่างซึ่งผมยังหาไม่เจอครับมันไม่รู้ว่าต้องสร้างยังไงนี้อ่ะโอ้ต้องใช้10 research point เลยเหรอคือถ้าเราจะผสมอ่ะหมายถึงว่าจะผสมข้ามสายพันธุ์ครับเราต้องจ้างอันนี้ เนี่ยครับคนนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสร้างอะไรนะผมยังหาไม่เจอนะครับ โอ้ถังขยะโอ้ตรงนี้อย่างขยะขยะอย่างเกลื่อนเลยทุกคน ขยะอย่างเยอะจัด คือแบบ ทิ้งยับอ่ะ ไม่ดีเลยนะครับ ไปแล้วทิ้งกันอย่างนี้ นี่เรายังซื้อได้อีกเยอะเลยนะครับก็คือเราขยายแมปได้เรื่อยๆนะ Black Market Dealer อะไรวะเนี่ย มีให้ซื้อขายสัตว์ไอ้นี้ด้วยเหรอ งู ม้า 3,000 กว่างูม้า What โอ้สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่จับได้ด้วยนะแต่ว่าต้องรอเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ อันนี้ยังเป็น Early Beta อยู่เลยโอเคนะผมว่าคือใครที่ชอบแนวสวนสัตว์แล้วก็เล่นเพลินๆก็เหมาะนะดูแล้วน่าจะต้องเอาจับสัตว์ไปอยู่ในกรงเดียวกันนะเพราะว่ามันต้องรอเจ้าหน้าที่เป็นเฉพาะทางอ่ะคือคนเนี้ย ผมยังไม่มีนะครับเนื่องจากว่าต้องรอน่าจะต้องรอ research ได้ก่อนนะ research ก็คืออันนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าต้อง research อันไหนอ่ะ ถ้ารออันนี้ก็ต้องรอ10 point เลยอ่ะ อันอื่นก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะที่จะน่าเอานะ เดี๋ยวผมลอง unlock พวกนี้ดูนะมันใช้แค่2เผื่อว่ามันจะมีต่อ มันเกี่ยวกับ shop อะถ้าส่วนใหญ่ครับถ้าเกี่ยวกับสัตว์ก็น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะต้อง research อันนี้ใช้ตั้ง10 point เลยนะก็โอเคครับถ้าใครสนใจสำหรับเกมนี้นะครับ Let's Build a Zoo เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังสนใจอยู่นะก็ไปกดติดตามกด wishlist เอาไว้ใน Steam ได้นะครับส่วนกำหนดการวางขายนี่ยังไม่มีนะเขายังไม่แจ้งมาเลยก็ไว้กันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมเจอกัน
And how careless we could be.